นะพี่ว่านะ จัดได้นะ
ครับ
ต้องให้เซนช่วยเกริ่นกันแล้วพี่ว่านะ อ่ะตอนนี้เราสนใจเมนูของไอซ์นิดนึงดีกว่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับไอซ์ครับ
กำลัง ใส่นมครับ
อ๋อกำลังเอาบลูเบอร์รี่นี้ใส่ไปกับน้ำตาลแล้วก็เดี๋ยวใส่นม
เอานมไอซ์ใส่ลงไป
อุ้ยแต่ พี่ว่ามันหอมนะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันมีใบเตยอยู่ข้างในแล้วแบบหอมมาก
เออ
อืม
มันใช่ใบเตยหรือเปล่าหรือหญ้า
เอา ไม่ใช่ยากครับพี่
เอาเหรอ
อืม
ก็อาจจะใส่หญ้าให้เราก็ได้นะ
ไม่ใช่ใบมะพร้าวเหรอครับเนี่ย
เอออาจคล้ายๆทางมะพร้าวพี่ว่า
กล้วยบ้านคุณเป็นอย่างนี้สิครับ
ใส่ใบตอง ตอนนี้นะฮะน้องไอซ์กำลังบรรจงนะฮะทำ นม เมื่อกี้ชื่อนมไอซ์ชื่อนมอะไรนะฮะนมจากใจไอซ์ นะฮะ เดี๋ยวได้กินนะเดี๋ยวได้กินนะ ไหนน้องไอซ์ลองดมดูซิน้องไอซ์ดมดูซิได้ไหมกลิ่นอ่ะ โอเคป่ะ โอเคนะเออหอมนะไม่แต่หอมมาถึงนี่เลย
อะไรหอมครับ นมไอซ์หอมเหรอ เอาเก็บไปดมตอนไหน อ๋ออ๋อ
อันนี้จะใส่อะไรเพิ่มเติมฮะเนี่ยอ๋อจะปั่นแล้ว เออสีสวยนะสีสวยนะ
สีมันสดดีนะครับ
สีสวย และดูเหมือนกับ อะไรคะลูก ถ่ายรูปค่ะ จริงๆเริ่มรู้สึกงงนิดนึง